เขารักเราไหม มีให้เลือก3กองนะคะ กองที่1 2 3ให้ท่านเลือกแป๊บหนึ่งค่ะ ปึ้ง คนคนนี้รักเราไหม 1 2 3มาเริ่มกองแรกกันนะคะ ไพ่เมียน้อยค่ะ อยากจะได้ตังค่ะ คุณควรจะประหยัดเงินนะ เพราะว่าเอาเงินเก่าเหมือนทุกวันนี้คุณน่ะ ต้องทุบกระปุกเอาเงินที่เคยฝากธนาคารมากิน 8ถ้วยอะค่ะ คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองอะว่าเขารักคุณหรือว่าเขาอยากได้เงินคุณ มาดูทีมที่2นะคะ Seven of Swords Treachery เล่ห์เหลี่ยม ทำคุณไสยมนต์ดำ อยากจะเอาชนะ ใช้เงินมาล่อ คนคนนี้รักคุณไหม เขาอยากจะเอาชนะคุณ คนคนนี้อยากจะเอาชนะคุณ คุณจะต้องระมัดระวังนะว่าเขาจะทำคุณไสยมนต์ดำ หรือไม่ก็เอาผลประโยชน์มาล่อ มาชวนไปทำงานด้วย อยู่ดีๆ มาชวนไปทำงานด้วย คุณต้องระมัดระวังคนคนนี้ทำของ มาดูกองสุดท้ายนะคะ Ten of Wands อยากมีลูก อยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว Ten of Wands คนคนนี้เขาคิดเรื่องการทำงานนะ Ten of Wands Hardship เขาคิดในเรื่องการทำมาหากินน่ะ เป็นคนแบบ hardship อะความเหนื่อย ความยากลำบาก คนคนนี้เขาเป็นคนที่บ้างาน เขาอยากมีลูก อยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนบ้างาน เป็นคนรักใครรักจริง ถ้าเขารักคุณนะ เขาก็คิดเรื่องแต่ง เรื่องมีลูก เรื่องสร้างครอบครัวค่ะ อันนี้ก็ดูแบบสั้นๆนะคะว่าเขารักคุณไหม นี่คือคำตอบค่ะ